นานาเคลื่อนไหวถึงโต้งปราง ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ปรางกัญญ์ณรัณได้ออกมาคอนเฟิร์มปิดฉากรักกับหนุ่มโต้งทูพีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเผยว่า ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้งเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจริงๆค่ะ จริงๆเป็นการพูดคุยตัดสินใจเมื่อประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงาน มันมี detail ค่อนข้างเยอะ มีรายละเอียดให้เราต้องหันหน้ามาคุย และทบทวนในจุดประสงค์หลายๆอย่างมากๆหนูเพิ่งรู้ว่าการที่เป็นแฟนกันมาสู่การเป็นคู่ชีวิต มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องมานั่งคุยกันใหม่จริงๆ ฟางเส้นสุดท้ายในข่าวมันไม่มีหรอกค่ะ เราใช้ชีวิตมานาน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นแฟนที่ดีต่อกัน หนูไม่สามารถอธิบายได้ขนาดนั้น มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน หนูหวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนู มันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูกับโต้งมากๆเลยค่ะ มันมีหลายเหตุผลมากๆเลยอยากให้เชื่อใจหนูสองคนว่าหนูสองคนใช้เวลาคิดทบทวนมาอย่างหนักมากๆ ก่อนที่เราจะตัดสินใจกันไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาง่ายๆ สิบปีที่ผ่านมามีการปรับจูนกันมาตลอดค่ะ แต่วันนี้หนูไม่สามารถลงรายละเอียดได้ค่ะ ส่วนหนึ่งหนูอยากจะให้เกียรติความรักสิบปีของหนูมากๆค่ะ มันเป็นโมเมนต์ที่สวยงามทุกครั้ง เราพยายามถึงที่สุดแล้วค่ะ ที่จริงเป็นความรู้สึกของสองฝ่ายค่ะ ไม่มีใครเริ่มก่อน เราคุยกันใช้เหตุผลมาตลอด ไม่มีการง้องอนเหมือนในข่าว เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเหมือนกันค่ะ เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ล่าสุดนานาไรวีนาได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพกอดให้กำลังใจทั้งคู่ พร้อมเผยว่า ถึงแม้ว่าภาพของน้องๆทั้งสองคนที่พี่สาวคนนี้แอบรอคอย แอบคาดหวัง และอยากเห็นมันอาจจะไม่มีแล้ว แต่ก็อยากขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้พี่ได้มาเป็นพี่สาวของทั้งคู่และได้มารับรู้ถึงความรักสิบปีที่มีค่าและน่าจดจำของน้องทั้งสอง พี่ยังอยู่ตรงนี้สำหรับทั้งสองคนเสมอ และตลอดไปนะ กอดน้องทั้งสองคนแน่นๆนะคะ